มาค่ะ พี่วัวกับพี่ควายก็จะพาไปดู dinosaur ตัวต่อไปกันเลย ไปเดินไปดูซิ เฮ้ย เจอหรือยังนะเจ้า dinosaur ตัวต่อไปเนี่ย เฮ้ย เหมือนเราจะเริ่มเข้าใกล้ ขึ้นทุกทีแล้วนะ โอ้ อุ้ยได้ยินเสียงมา ไหนเราไปดูกันสิว่ามันเป็นพันธุ์อะไร ว้าว โอ้ ดูสิเนี่ย ว้าว มันคือพันธุ์อะไรเนี่ย โอ้ ขยับได้ด้วย แต่เจ้าตัวนี้เหมือนจะตัวเล็กกว่าตัวอื่นนะคะ นี่หางก็สะบัดไปมา เจ้าตัวนี้ก็คือ Stegosaurus นะคะ เป็น dinosaur กินพืชเหมือนกันเนาะ มีเกราะป้องกันตัวแรกๆที่โดดเด่นก็คือที่เป็นกระดูกโผล่ขึ้นมานู่นเห็นไหมน่ะ ว้าว แล้วก็ ตัวแผ่นกระดูกเนี่ยนะ มันจะไม่ได้มีไว้ป้องกันตัว แต่ว่ามีไว้เพื่อควบคุมอุณหภูมิของร่างกายนี่เอง มันจะต่างกับตัวอื่นนะที่มีกระดูกขึ้นมา แต่ว่าพวกนั้นคือเป็นกระดูกในการป้องกันตัวนะคะ
แต่ตัวนี้มีตัวที่ป้องกันตัวได้นะนั่นก็คือตรงหางนั่นเอง
ตัวข้างหลังตัวนู้น
หางนู่นหางมันคือมีเข็ม
เห็นตรงหน้าหางนู่นสะบัดฟาดปากเลย เห็นไหม โน่นไง มาที่นี่นี่ดีมากเลยนะ มันขยับแล้วก็มีเสียงด้วยคล้ายๆของจริงเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเจ้าวัวกับเจ้าควายจะพาไปเจอตัวอื่นแล้วนะ ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ